Happy birthday happy birthday, to you. To you. happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to. You. มามามา Thank you so much i s s your birthday cheesecake Thank you darling ขอบใจหลายๆเด้อสามีเลิฟเลิฟเลิฟทำทำผัวเอ้ยแองลี่ส Peace I am angry, nah. Lee <laughs> okay. okay. make a wish Thank Let you Make a wish Love เอวิเดแล้วก็วิฟ mm. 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 Make a wish first. Okay. Mm. โอเคเลิฟ okay. thank you so much t h i e a r is t i <laughs> s e a is e ามามสิบสองสามสิบสองขอบใจเลยๆเด้อเกนิดนดกัเดิวนวนน t h แต่งคือเอวิวันเลิฟเลิฟโบหู้ว่าสิเอาคำใดมาขอบใจขอบคุณทุกทุกท่านมีแต่ทรงกำลังใจไปให้ทุกทุกท่านเด้อเลิฟเลิฟทุกทุกท่านจ้าเลิฟเลิฟสามีพ้อเลิฟโซมาสแต่เลิฟเอวิวันเด้อขอบใจเลยล่้ OK, bye. Lớp lớp lớp. For husband, for tài quay sau, for lô cung, ong ong mẹ. ว้าขําดใหญ่อวยดีตัวเปตายรู้อยู่อืมปฏ t สน i s one f อืมโอเคคี่แขนกินไหมแข็ง not this is plastic this is plastic แข็งไม่ใช่ทองเหรออืม sorry s เดี๋ยอกมี้าทอง for you นะ no นี่ โอเคว้าน <Okay. S 2> ีโกว่าดใหญ่เลิฟเอเวอร์ยวันออเดอรกายแทนคิวโซมากฮิฮมินิฮาร์ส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 ค่ะ บายบายซ e e y o น next <laughs> y ย <laughs> mm ี r 33 m o r อ o อ d อวีเอวีเดยบายบาย